ถ่ายฉันรีวิวนี้นะคะจะพาทุกคนมากินห่านพะโล้ เดี๋ยวรอห่านมาก่อนไม่รู้มีใครจะกินห่านไหมแต่ว่าถ้าทุกคนได้กินห่านเนี่ยก็คือจะลืมรสชาติของเป็ดไปเลย ใช่ไหมแม่เพราะว่าห่านอ่ะอร่อยกว่าเป็ด
ใช่ แน่นอน
อืมเดี๋ยวจะให้ดูมันหน้าตาเป็นไงแต่ว่ามันอร่อยกว่าเป็ดจริง
วันนี้มากันที่ร้านห่านพะโล้จินตนานะคะ ซึ่งร้านเนี่ยตั้งอยู่ตรงพระประแดงนะคะ รายการอาหารก็จะประมาณนี้เลย วันนี้เราสั่งเป็นห่านครึ่งตัวนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นซุปมะระนะคะ เป็นซุปชื่อดังของเขา
นี่นะคะคือจะเป็นเนื้อห่าน ความอร่อยของมันคือหนัง คือถ้าเป็นหนังเป็ดมันจะเป็นแผ่นๆใช่ไหมแม่
ใช่
แต่ถ้ามันเป็นหนังห่านเนี่ยมันจะมีความหนาที่แบบกรุบๆอ่ะ มาค่ะ อันนี้ก็คือห่านใช่ไหมคือบางคนนะเขาจะไม่ชอบห่านเพราะว่ามันจะมีกลิ่นสาบเขาเรียกว่ากลิ่นเหมือนกลิ่นสาบนะแม่เนาะแต่จริงๆอ่ะ
อืม
ก็แล้วแต่ถ้าถ้าถ้ามันเหม็นก็ทำอะไรไม่ได้แต่สำหรับเราเราว่ามันหอม
เออแต่ช่างแต่ไม่แต่ร้านค้าทำอร่อยอยู่แล้วเขาทำไม่มีกลิ่น
เออ เออใช่แล้วคืออันเนี้ยอร่อยคือน้ำจิ้ม
หอม อืม
น้ำจิ้มมันจะแบบ
จิ้ม
มันจะเปรี้ยวๆแซ่บๆแล้วคือกินกับเค็มๆอ่ะ
เออ
อร่อยมากอร่อยมากจริงทุกคนจะลืมเป็ดเลยจะกินให้ดูหนึ่งคำ นี่ เราจิ้มมาอันหนึ่ง เอ้ยไม่ชิ้นนี้มันไม่สวยอะ ลองหาชิ้นดีๆอ่านี่ แล้วก็จิ้มนะคะทุกคน อ๋อ อร่อยมาก
ถ้าในย่านนี้ก็ต้องนับว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านดังอีกหนึ่งร้านเลยนะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยก็เปิดมาอย่างยาวนานนะคะ จากรุ่นสู่รุ่นแล้วนะคะ ใครที่สนใจก็ลองมากินกันได้นะ อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้ประมาณนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ ถ้าคุณแม่ถ่ายแล้วงงๆเวียนหัวต้องขอโทษด้วยนะ มือใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
โอเค น่ารักไหมเห็นน่ารักไหม
อืม
ได้บอก